อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือร่มไม้และเรือนใจ ของท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ตอนที่หก สารจากหมู่บ้าน เราต้องฝ่าภูเขาสูงชันสองลูกกว่าจะถึงบ้านจะบูสี ลำพังเดินตัวเปล่าก็เหนื่อยแฮกแล้ว นี่ยังต้องขนสัมภาระขึ้นไปด้วย โดยเฉพาะถุงนอน ผ้าห่ม เพื่อเตรียมตัวพร้อมสำหรับความหนาวบนดอยแม่สลอง เพียงแค่ สิบห้า นาทีแรกเหงื่อก็ไหลโซมกายคนทั้งคณะกว่า ยี่สิบ ชีวิต จะแฮหนุ่มลีซอ ซึ่งกลับมาช่วยหมู่บ้านของตัวเองหลังจากจบปริญญา แนะว่าเดินเท่าที่เดินได้แต่อย่าหยุดพัก จะทำให้เหนื่อยยิ่งกว่าเก่า เราเลยลองทำตามที่เขาว่า ทีนี้กลายเป็นเดินแบบสโลโมชั่น เท้าค่อยๆยก ย่างแล้วก็เหยียบ ลมหายใจก็เข้าออกเป็นจังหวะตามไปด้วย ส่วนใจก็กำหนดอยู่กับการเดิน ไม่ต้องคิดถึงเป้าหมายว่าอยู่อีกไกลไหม ไม่ต้องกังวลว่าเมื่อไหร่จะถึง จะถึงช้าหรือเร็ว ก่อนหรือหลังก็ไม่เป็นไร ไม่นานนักขาก็เคลื่อนขยับไปของมันเองราวกับเป็นอัตโนมัติ ที่เคยเหนื่อยก็เริ่มผ่อนคลาย คล้ายกับเดินทอดน่องยังไงอย่างนั้น พลอยได้ให้ชื่นชมทิวทัศน์รอบๆตัว ชั่วโมงเศษก็ข้ามสันเขา เดินลงสักพักก็เห็นหมู่บ้านแต่ไกล ตั้งโดดเด่นอยู่บนยอดดอยกระทัดรัด ช่างเลือกทำเลตั้งหมู่บ้านได้ดีอะไรอย่างนี้ ชวนให้นึกถึงบ้านเด็กเล่นบนหลังเต่า จะบูสียังเลือกที่จะเป็นหมู่บ้านแบบดั้งเดิม ยกเว้นเสื้อผ้าอย่างคนสมัยใหม่แล้ว ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาไม่ห่างไกลจากอดีตเท่าไหร่ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีโทรทัศน์ หมูวิ่งเพ่นพ่านหาอาหารแข่งกับไก่ ตีห้าครึ่งก็ได้ยินเสียงครกกระเดื่องตำข้าวแล้ว เตาเผาเหล็กยังใช้มือสูบลมอยู่ จอบบินมีดหักก็ไม่ต้องเข้าเมือง ตีเหล็กใกล้ๆกับครกกระเดื่องนี่แหละ เมื่อถนนสายแม่จันแม่สลองเสร็จใหม่ๆ หลายคนในหมู่บ้านเคยย้ายไปอยู่ใกล้ๆถนน แต่ไม่นานก็ต้องกลับมาที่เดิม เหตุผลก็คืออยู่ใกล้เมืองแล้วทนเขาเอาเปรียบไม่ไหว มาอยู่บ้านดีกว่าสบายใจดี ฝรั่งร่วมคณะหลายคนถามชาวจะบูสีว่าไม่อยากรวยหรือ บางคนบอกว่าไม่มีปัญญาจะรวยกับเขา บางคนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่หลายคนก็บอกว่าถ้าจะรวยก็ต้องทำงานหนักทุกข์เปล่าๆ ชาวจะบูสีก็คงเหมือนกับมูเซอร์อีกจำนวนไม่น้อย ที่ยังกินอาหารแบบเดิมๆ คือกินพืชผักไม่กี่ชนิด และส่วนใหญ่ก็หาได้จากในป่า มองตามมาตรฐานสมัยใหม่ก็ถือว่าเป็นพวกล้าหลัง แต่วิถีชีวิตแบบนี้ไม่ใช่หรือที่ทำให้ภูเขารอบๆจะบูสียังมีป่าเขียวขจี การพิสมัยกับอาหารไม่กี่ชนิด ทำให้ชาวเขาที่นี่ไม่มีความจำเป็นต้องถางป่าปลูกโน่นนี่มากมาย และเมื่อพึ่งพาอาหารป่าเป็นส่วนใหญ่ก็เลยจำต้องรักษาป่าเอาไว้ นี่นับว่าผิดกับชาวเขาหมู่บ้านอื่น มองไปยังภูเขาลูกข้างหน้าซึ่งเป็นที่ตั้งของชาวเขาอีกเผ่าหนึ่ง รอยถางเตียนมีให้เห็นเป็นหย่อมๆ ไม่ต่างจากหัวคนที่ถูกแบตเตอเลี่ยนไถเป็นแถบๆ ถามว่าวิกฤตเศรษฐกิจเวลานี้กระทบจะบูสีมากแค่ไหน คำตอบก็คือน้อยมาก แต่ถ้าจะมีคนภายนอกเข้ามาก่อกวนรังควานเพราะเหตุเศรษฐกิจตกสะเก็ดแล้วก็นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แน่นอนว่าจะบูสีไม่ใช่ทางเลือกของสังคมไทยในปัจจุบัน อย่างน้อยสังคมไทยก็คงไม่สามารถทำอย่างชาวจะบูสีที่ตัดสินใจถอยจากถนนมาสู่ถิ่นเดิมได้ แม้กระนั้นสังคมไทยก็ควรทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาจะบูสีเอาไว้ สาเหตุก็เพราะนั่นเป็นทางเลือกที่เขาตัดสินกันเอง ถึงเราจะไม่เลือกทางนี้ แต่ก็ควรรักษาทางเลือกต่างๆให้มีหลากหลาย สังคมไทยจำเป็นต้องเดินหน้าต่อไป แต่จะบูสีก็สามารถเป็นบทเรียนสอนใจเราได้ว่า คนเรามีความสุขได้โดยไม่ต้องอาศัยวัตถุเงินทอง ฝรั่งร่วมคณะหลายคนบอกว่า คุ้มค่าที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่นี่ เพราะเขาได้พบสารสำคัญที่สามารถนำกลับไปบอกเพื่อนร่วมชาติได้ ขณะเดียวกันคนอย่างวิกกี้โรบินเพื่อนร่วมคณะ ก็มีหลายอย่างที่สังคมไทยน่าจะเรียนรู้จากเธอได้ นอกเหนือจากหนังสือขายดีที่เธอร่วมแต่ง Your Money or Your Life ซึ่งว่าด้วยการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแล้ว ตัวเธอเองก็อยู่อย่างง่ายๆด้วย แม้เธอจะใช้จ่ายแค่วันละ สิบห้า เหรียญ ซึ่งนับว่าต่ำเอามากๆตามมาตรฐานของคนอเมริกัน แต่เธอกลับมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย มองภายนอกก็เหมือนนักท่องเที่ยวอเมริกันที่ดูมีระดับไม่ได้โทรมแบบฮิปปี้สะพายเป้ตามถนนข้าวสารเลย เธอเล่าว่าที่ใช้เงินน้อยก็เพราะปลูกผักสวนครัวและทำอาหารร่วมกับเพื่อน จึงเสียค่าอาหารไม่ถึงสามเหรียญต่อวัน เสื้อผ้าก็ซื้อจากร้านลดราคา หาไม่ก็เป็นของใช้แล้วมาก่อน แต่ละชิ้นใช้นับสิบปี ยิ่งรถยนต์ด้วยแล้วเธอใช้มาสิบสามปีแล้ว แต่ยังดูใหม่และใช้ได้ดี เพราะเอาใจใส่อยู่เสมอ การที่เธอใช้น้อยทำให้ไม่จำเป็นต้องหาเงินมาก เลยมีเวลาเหลือสำหรับชีวิตส่วนตัวและช่วยเหลือสังคม ชีวิตของเธอบอกเราว่าอย่าว่าแต่ความสุขเลย แม้กระทั่งมาตรฐานชีวิตก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่ใช้เสมอไป ถึงแม้จะใช้น้อยลง แต่มาตรฐานชีวิตก็ไม่จำเป็นต้องตกต่ำลง สำหรับคนไทยยุคเศรษฐกิจล่มสลาย ชีวิตของวิกกี้และชาวจะบูสีสอนใจได้มากมาย กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์